ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลักของเราอย่าง Character Profile สักที ในเมื่อเธอคนนี้ได้มาลงตู้แล้วก็หมายความว่าเราจะได้เห็นทุกแง่มุมของเธอคนนี้มากขึ้นแล้ว แน่นอนว่าดูจากปกก็น่าจะเห็นแล้วว่าเธอผู้นี้ก็คือ Tsukatsuki Rio ประธานของเซมินาหรือประธานนักเรียนของโรงเรียนวิทย์มิลเลนเนียม อย่างไรก็ตามคลิปนี้ก็มีการดำดิบมาผสมกับข้อมูลเก่าที่ได้จากเซิร์ฟ global อย่างไรก็ตามหากมีข้อผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย ชื่อเต็มๆของเจ้าตัวก็คือ Tsukatsuki Rio เป็นนักเรียนสาวของสถาบันที่มีชื่ออย่างโรงเรียนวิทย์มิลเลนเนียม เธอเรียนอยู่ชั้นปีที่ 3 อายุในปัจจุบันก็คือ 17 ปี มีความสูงอยู่ที่ 171 เซนติเมตร เจ้าตัวนั้นเกิดวันที่ 6 มิถุนายน มีฉายาที่รู้จักกันว่า Big Sister หรือคุณพี่สาวจอมเผด็จการของมิลเลนเนียม ในส่วนนักพากย์นั้นริโอะได้คุณลินมาเป็นผู้ให้เสียงพากย์ หากจะพูดถึง Tsukatsuki Rio แล้ว เจ้าตัวเป็นหญิงสาวที่มักจะแสดงมุมมองที่แข็งกร้าวเย็นชา เป็น working woman ที่ชีวิตมีแต่งาน ทว่าเนื้อในแล้วกลับมีนิสัยตรงกันข้ามกับมุมมองที่คนอื่นเห็นโดยสิ้นเชิง เพราะเนื้อแท้แล้วเจ้าตัวเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างขี้กังวล เป็นห่วงเป็นใยผู้อื่น ใส่ใจผลประโยชน์ของคนส่วนมากมากกว่าตัวเธอเอง เป็นคนมีเหตุมีผลและมองทุกอย่างด้วยมุมมองที่เป็นธรรม นอกเหนือจากนั้นก็ยังเป็นพวกรับผิดไม่รับชอบ ซึ่งหากจะพูดถึงสิ่งที่เธอทำแล้ว เจ้าตัวก็มักจะตอบแบบขอไปทีว่านั่นก็เป็นเพราะมันเป็นหน้าที่ของเธอ ซึ่งนิสัยการทำงานของเธอนั้นหากระบุไปตรงๆเลยก็คือ เธอเป็นสาย introvert ที่ชอบนั่งทำงานอยู่เบื้องหลังมากกว่าข้างหน้า ในส่วนนิสัยเสียของเจ้าตัวก็มีไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำตัวลึกลับ เป็นพวกขี้ระแวงขั้นสุด เถนตรงจนน่าอึดอัด นอกเหนือจากนั้นเจ้าตัวก็ยังเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจคำชื่นชม แต่ดันใส่ใจเรื่องคำตำหนิอย่างมาก และนั่นก็ทำให้เจ้าตัวนั้นเป็นพวกขี้น้อยใจอย่างมาก เวลาที่โดนตำหนิ และเมื่อรู้สึกผิดก็อาจจะทำให้เธอต้องไปนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวก็ได้ เรื่องอื่นๆเกี่ยวกับตัวริโอะข้อ 1ริโอะมีนิสัยไม่ค่อยชอบทำงานเบื้องหน้า เธอมักจะทำงานอยู่เบื้องหลังเสมอ ซึ่งในระหว่างที่นักเรียนมิเลเนียมกำลังใช้ชีวิตอย่างสงบสุขนั้น บางทีแล้วเจ้าตัวอาจจะกำลังวุ่นวายกับการจัดการปัญหาต่างๆเบื้องหลังก็ได้ ข้อที่ 2 ความสัมพันธ์ของริโอะกับโทคิ ทั้งคู่จะออกแนวหัวหน้ากับผู้ช่วยมากกว่าเพื่อน โดยโทคิมักจะกังวลเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันของมาดามของเธออยู่เสมอ ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องที่น้องโทคิกังวลจนเกินเหตุแต่อย่างใด เพราะนายหญิงของเธอนั้นนอกจากเรื่องงาน ทักษะในการใช้ชีวิตประจำวันนั้นมันค่อนข้างต่ำเตี้ยเรียดินมาก ข้อที่ 3 สาเหตุที่โทคิหาตัวริโอะไม่พบนั้นก็เพราะว่าริโอะนั้นมี safe house อยู่หลายที่ และนอกจากจะมี safe house อยู่หลายที่แล้ว เจ้าตัวยังมีนิสัยลบร่องรอยการเดินทางทั้งหมดทิ้งด้วย ข้อที่ 4 แม้ว่าเพื่อนร่วมรุ่นอย่างเนรุกับฮิมาริจะแสดงความไม่พอใจเจ้าตัวออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆแต่นั่นก็เพราะว่าพวกเธอทั้งสองคนจะมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยเจ้าตัวอยู่ ก็แค่หงุดหงิดกับนิสัยที่ให้ความสำคัญกับเหตุและผลมากเกินไปของเจ้าตัวนั่นแหละ ข้อที่ 5 หากพูดถึงเรื่องงานประดิษฐ์แล้วเจ้าตัวถือว่าเป็นนักเรียนที่เป็นหนึ่งในยอดนักประดิษฐ์คนหนึ่งเลยทีเดียว โดยสิ่งที่เธอประดิษฐ์นั้นจะเน้นไปที่ประโยชน์ใช้สอยมากกว่าความชอบส่วนตัว ซึ่งแตกต่างกับฮิมาริที่ให้ความสำคัญกับความชื่นชอบของตัวเธอมากกว่า ข้อที่ 6 ในส่วนรสนิยมส่วนตัวของริโอเธอเป็นคนที่มีนิสัยในการออกแบบสิ่งประดิษฐ์หน้าตาประหลาด พอพูดถึงดีไซน์เจ้าตัวก็มักจะบอกว่าแค่ประสิทธิภาพดีมันก็เพียงพอแล้ว แต่พวกรุ่นใหญ่เขารู้กันว่าเจ้าตัวเป็นพวกดีไซน์ออกมาได้เชม และนอกจากนั้นก็ยังตั้งชื่อได้เชยมากอีกด้วย ข้อที่ 7 แม้ว่าสิ่งที่ทำให้เจ้าตัวโด่งดังจะเป็นอวกาศคุงหรือว่า RBHU แต่ถ้าเป็นในมิลเลนเนียม สิ่งประดิษฐ์ที่นักเรียนทุกคนนั้นรู้จักกันดีว่าเป็นฝีมือของเจ้าตัวก็คือ Big Sister Algorithm เป็นระบบตรวจสอบและคุ้มกันภัยของโรงเรียนวิทย์มิลเลนเนียม ที่ได้สมญานามว่าดวงตาแห่งเทวะ หรือมือที่มองไม่เห็น ซึ่งเธอจะใช้สิ่งนั้นเพื่อจัดการกับสิ่งที่เป็นภัยกับโรงเรียนวิทย์มิลเลนเนียม ข้อที่ 8 หากเทียบกับฮิมาริแล้ว ฮิมาริจะเป็นคนที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ปัจจุบันทันด่วนได้ดีกว่า ในขณะที่ริโอนั้นจะรับมือปัญหาด้วยการเตรียมแผนรับมือล่วงหน้าไว้ แน่นอนว่ารุ่นใหญ่ทั้งสองนั้นหากร่วมมือกันแล้วก็หาคนต้านทานได้ยากยิ่ง เพียงแค่ฮิมาริจะยอมร่วมมือหรือเปล่าเท่านั้นแหละ ข้อที่ 9 ความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวของริโอะ ริโอะนั้นจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยีของทวยเทพไร้นาม โดยเจ้าตัวมีการนำเทคโนโลยีต่างๆเหล่านั้นมาปรับใช้และผสมผสานกับสิ่งประดิษฐ์ของเธอ โดยสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้เทคโนโลยีนั้นเลยก็คือ RBHU ของน้องโทคิ ข้อที่ 10 การคัดสรรบุคลากร ในเรื่องการคัดสรรบุคลากรมาทำงานนั้น เจ้าตัวถือว่าเป็นหัวหน้าที่ยอดเยี่ยม เพราะสามารถคัดเลือกคนให้เหมาะสมกับงานได้ โดยการคัดเลือกของเจ้าตัวนั้นเลือกจากความเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นยูกะ โนอา ฮิมาริ เอมิ หรือแม้กระทั่งยายตัวแสบอย่างโคโยกินั้น เธอก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้เช่นกัน ข้อที่ 11 การใช้ชีวิตในปัจจุบันของริโอ ในปัจจุบันนั้นริโอเธอย้ายไปย้ายมาระหว่าง safe house ที่มีอยู่จำนวนมากของเธอ และในปัจจุบันเจ้าตัวก็ยังคงทำงานเบื้องหลังอยู่ ส่วนอาหารการกินก็ซื้ออาหารแช่แข็งมาเวฟแล้วอัดด้วยวิตามิน ส่วนห้องทำงานนั้นก็คือรกมาก และนี่แหละก็คือสาเหตุที่น้องโทคิไม่อยากให้เธออยู่คนเดียว ข้อที่ 12 ริโอจะมีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เธอใช้ความคิดอย่างหนักกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว เธอจะบ่นพึมพำออกมาคนเดียว ซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้เนรุกับฮิมาริมักจะหงุดหงิดกับนิสัยนี้ของเจ้าตัว ในส่วนของความสามารถต่างๆเจ้าตัว ความสามารถที่โดดเด่นของริโอหากให้ระบุไปก็คือเธอมีความโดดเด่นด้านการเป็นนักประดิษฐ์ งานบริหารและงานวางแผน รวมทั้งยังมีความเป็นผู้นำอีกด้วย โดยหากจะพูดถึงสิ่งที่เจ้าตัวถนัดก็คือ การสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแบบ over spec ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวทำได้โหดกว่าชิบหายการช่างซะอีก และระบบความปลอดภัยนั้นก็ทำได้ดีกว่าด้วย ส่วนข้อเสียก็คืองบมันค่อนข้างบานปลาย และไม่ดีต่อสุขภาพใจของท่านเฮรัญญิกแห่งเซบีนาในส่วนความสามารถอื่นๆของตัวริโอ ตัวเธอนั้นมีความสามารถคล้ายคลึงกับชมรมเบริทัสเลย ก็คือตัวเธอสามารถ hacking ได้เช่นกัน ส่วนระดับฝีมือนั้นไม่ได้มีการบอกมาอย่างชัดเจนก็จริง แต่ก็น่าจะด้อยกว่าแค่ฮิมาริและจิฮิโร่เท่านั้น ในส่วนอาวุธประจำตัวริโอะจะใช้ปืนพก M1911 Mil Spec เป็นอาวุธประจำตัว ซึ่งปืนนี้เป็นปืนที่ผลิตโดยบริษัท Springfield Armory ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่น M1911 ปกติที่ผลิตโดยบริษัทโคลทางด้านความสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆ ต้องบอกเลยว่าชื่อของ Big Sister แห่งมิลเลนเนียมนั้นเป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง จัดได้ว่าเป็นคนดังเลยทีเดียวกระนั้นส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ได้เจอตัวเธอแบบเป็นๆนักหรอก เพราะขนาดนักเรียนจากโรงเรียนเดียวกันก็ยังแทบจะไม่เจอหน้าเธอเลย มันก็เลยไม่แปลกที่จะมีคนเห็นตัวจริงเสียงจริงของเธอน้อยไปด้วย โดยกลุ่มที่มีความสัมพันธ์กับเธอมากที่สุดให้ไล่เรียงก็มีเซมินาที่เธอทำหน้าที่เป็นประธานของเซมินาอยู่ โทคิที่เป็นบอดี้การ์ดและ maid ประจำตัวของเธอ ซึ่งงานตรงนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเพราะตัวริโอนั้นนอกจากเรื่องงานคือแทบจะทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลย ส่วนรุ่นน้องในเซมินาถึงเราจะเห็นว่ายูกาจังบ่นเธออยู่บ่อยๆ แต่เจ้าตัวก็เคารพและค่อนข้างมั่นใจในความสามารถของเจ้าตัวนะ จะติดก็แค่นิสัยของริโอนั้นค่อนข้างเข้าใจยาก นั่นก็เลยทำให้ยูกาจังนั้นต้องเหนื่อยใจ และอีกกลุ่มหนึ่งที่จะรู้จักกับเธอมากเป็นพิเศษก็ไม่ใช่ใครอื่น ก็แก๊งรุ่นใหญ่ของมิลเลนเนียมทั้งหลายนั่นแหละ ซึ่งเท่าที่ดูมาลูกหน่อก็รู้ว่าริโอนั้นมีความสามารถ แต่ติดที่ว่ามีนิสัยที่ทำให้แต่ละคนรู้สึกหน่ายใจ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยที่มีปัญหาแต่ไม่ยอมขอความช่วยเหลือ มีความทุกข์แต่ก็ไม่มาปรึกษา คิดจะทำอะไรเดี๋ยวนั้นก็ทำเลยแบบไม่คุยกันก่อน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้เพื่อนๆหน่ายใจกับเธอ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็คือข้อเสียทั้งนั้นของเธอ ซึ่งในส่วนของฮิมาริเอาจริงๆแล้วคู่นี้ก็คือคู่ที่เข้าใจกันมากที่สุด แต่ก็เป็นคู่ที่เข้ากันได้ยากมากที่สุด เพราะนิสัยของริโอก็คือ introvert หรือพวกที่ชอบทำงานคนเดียว ส่วนฮิมาริก็เป็น extrovert หรือกลุ่มคนที่เข้าสังคมได้เก่ง แถมคนหนึ่งก็เอาประโยชน์เป็นที่ตั้ง ส่วนคนหนึ่งก็ยึดตามความเสรีภาพ ซึ่งฮิมาริก็ดูจะหงุดหงิดทุกครั้ง นั่นก็เพราะว่าเธอคิดว่าริโอนั้นยึดตามตรรกะมากเกินไป มันเลยทำให้เกิดการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นหลายต่อหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้องโทคิหรือเรื่องน้องอลิสึก็ตามที ในส่วนความสัมพันธ์อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเดคาแกมาตอน ซึ่งสถานะของทั้งคู่ก็คือเป็นศัตรูกัน โดยต่างฝ่ายต่างก็เฝ้าระวังซึ่งกันและกัน โดยริโอดำเนินการทันทีหลังจากที่เธอรู้ถึงตัวตนของเดคาแกมาตอน โดยเริ่มดำเนินการให้ฮิมาริรับหน้าที่สืบข้อมูลเกี่ยวกับเดคาแกมาตอนทั้งหมด ส่วนเจ้าตัวก็รีบไปเตรียมแผนรับมือสำรอง หากเราจะพูดถึง Tsukatsuki Rio เธอคนนี้ก็คือคนดังที่หลายๆคนในคิวทอสต้องรู้จักเจ้าตัว ซึ่งความสามารถของเธอนั้นจัดว่ายอดเยี่ยม ทั้งทางด้านการบริหารและความสามารถด้านอื่นๆ ด้วยนิสัยที่เถรตรงมุ่งมั่นในการอยากปกป้องสถาบันอย่างแรงกล้า เธอจึงได้ดำเนินการต่างๆมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งของฝ่ายบริหารโดยตรง หรือการทำงานลับๆ นั่นก็เพื่อจัดการกับตัวแปรที่เป็นภัยต่อโรงเรียนวิทย์มิลเลนเนียมมาโดยตลอด เธอเชื่อว่าวิธีการนั้นมันเป็นวิธีการที่ดีที่สุด ไม่เคยเสียใจ แม้ว่าจะถูกผู้คนรวมถึงนักเรียนสถาบันเดียวกันประณามก็ไม่เป็นไร นั่นก็เพราะนี่ก็คือหน้าที่ที่เธอต้องรับผิดชอบ เธอทำงานเหล่านั้นดังเครื่องจักรที่ไร้หัวใจมาโดยตลอด โดยไม่เคยคำนึงถึงเสียงหัวใจที่แท้จริงของตัวเธอเลย มันอาจจะถูกต้องในฐานะของผู้นำ แต่กระนั้นมันก็ไม่ถูกต้องในฐานะของมนุษย์ คนเหล่านั้นมันไม่ใช่เครื่องจักร ไม่มีอะไรให้เปลี่ยน ไม่มีใครสามารถแทนที่คนอีกคนหนึ่งได้ ข้อเท็จจริงเหล่านี้ Tsukatsuki Rio ได้รับรู้ผ่านประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วว่า บางครั้งคนเราก็ต้องทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจบ้าง เธอค่อยๆเติบโตจากความผิดพลาดเหล่านั้นทีละเล็กทีละน้อย และก็พยายามแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดที่เจ้าตัวเคยทำมา การถูกต่อว่าการประณามต่อการกระทำในอดีตของเธอนั้น คือสิ่งที่เธอต้องผ่านมันไปให้ได้ เพราะนั่นก็คือเครื่องย้ำเตือนว่าในอดีตนั้นเธอทำผิดพลาดมาแค่ไหน เพื่อที่ในอนาคตนั้นเจ้าตัวจะไม่ทำสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาอีก และตราบเท่าที่โรงเรียนวิทย์มิลเลนเนียมยังคงอยู่ พี่สาวคนโตของมิลเลนเนียมนั้นก็จะเฝ้ามองภัยคุกคามอยู่ที่ไกลๆ อาจจะเป็นมุมมืดสักแห่ง นั่นก็เพื่อให้มั่นใจว่าสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยกับนักเรียนทุกคนในมิลเลนเนียม แม้ว่าจะไม่มีผู้ใดรู้ตัวก็เถอะนะ โอเคสำหรับวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับ Tsukatsuki Rio Big Sister ของมิลเลนเนียมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วย เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าอะไรหน้าก็แล้วกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ